สวัสดีค่ะ พบกันกับ JuneChannel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูนจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Vision Board นะคะ และจะมาแนะนำการทำ Vision Board ด้วยค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเจ้าตัวนี้นะคะ Vision Board หน้าตาจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นบอร์ดหรือว่าเป็นกระดานนั่นเองค่ะ วันนี้นะจูนจะมาแนะนำการทำ Vision Board ด้วย แต่ก่อนอื่นจูนจะมาพูดถึงเขาก่อนว่า Vision Board เนี่ยเขาคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไง แล้วทำไมเราควรจะมี Vision Board ของเราเองนะคะ Vision Board นะคะเป็นรูปภาพอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ แต่เป็นรูปภาพที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายของเราในแต่ละปีดีกว่าเนาะพูดประมาณนี้ คือทุกคนนะคะจะต้องมีการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนาะ การดำเนินชีวิตของแต่ละคนค่ะ โดยเฉพาะคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เขาต้องมีการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะ คนที่ตื่นมาแล้วมีเป้าหมายนะ กับคนที่ตื่นมาแบบไปวันๆไม่มีเป้าหมายเลื่อนลอยไปอย่างเงี้ย ผลลัพธ์ในชีวิตที่ได้นะคะ มันแตกต่างกันแน่นอนค่ะ โดยปกตินะคะ คนเราจะมีความฝันมีเป้าหมาย ส่วนใหญ่ก็จะคิดไว้ในหัวถูกไหม การมีเป้าหมายที่เราคิดไว้ในสมองของเรามันเป็นแค่ภาพนะคะ จิตเรานะคะสร้างภาพขึ้นมาเท่านั้นนะ มันไม่ได้เป็นรูปธรรม มันไม่ได้เป็นสิ่งของหรือว่าภาพที่เรามองเห็นได้ มันจะอยู่ในความคิดของเรา มันจะอยู่ในสมองของเรา วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ใจมากๆนะ เราก็อาจจะลืมมันไปได้ แล้วก็การที่เราจะโฟกัสทำอะไรแต่ละอย่าง มันก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่ เพราะบางวันเราก็นึกได้ บางวันเราก็ลืมมันไป บางวันเราก็อยากจะทำมันอย่างเต็มที่นะคะ การที่มี Vision Board ค่ะ จะเป็นการดึงเอาความฝันที่เป็นภาพลอยๆอยู่ในหัวเราค่ะ ออกมาให้เราเห็นนะ ใน แบบของรูปภาพ ในแบบของ wording ไม่ได้เป็นแค่เพียงภาพที่เราคิดไว้หรือมโนไว้ไปวันๆนะคะ เพราะฉะนั้น Vision Board พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นการดึงเอาความฝันของเรา ดึงเอาเป้าหมายของเรานะคะ ออกมาเป็นรูปภาพ แล้วก็มาเก็บไว้ในบอร์ดนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน มี vision มีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรูปภาพบนบอร์ดนี้นะคะ ก็จะเป็นความต้องการของแต่ละคน เพราะฉะนั้นของแต่ละคนก็จะมีแตกต่างกันไป ใครอยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากได้งานดีๆ อยากมีธุรกิจส่วนตัว อยากมีเงินเก็บ อยากมีสุขภาพดี คือเป็นการนำเอาทุกสิ่งอย่างที่มันครอบคลุมชีวิตเราอะค่ะ เข้ามาไว้ใน Vision Board นี้นะคะ เป็นการแสดงเป้าหมายของเราอย่างชัดเจน หลักการทำงานของ Vision Board นะคะ ก็คือเขาจะดึงจิตของเรานั่นแหละออกมา คือเราอยากได้สิ่งไหนมันอยู่บนบอร์ดเราใช่ไหมตื่นมาเราก็เห็น ก่อนนอนเราก็เห็นค่ะ การที่เราได้มองเห็นนะคะ สิ่งที่เราต้องการ เราก็ คิดนึกไปถึงผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะ ความสุขที่เราได้ความสำเร็จที่เราได้นะคะ มันจะทำให้เกิด peak state ขึ้นมา ซึ่งจุดของ peak state เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็อยากจะลงมือทำณบัดเดี๋ยวนั้น อยากจะเห็นความสำเร็จณตอนนั้น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นการกระตุ้นให้เราเกิดความกระตือรือร้นในการที่จะทำให้เป้าหมายเรามันสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้เนี่ย Vision Board เองเนี่ยเป็นสื่อนะที่จะส่งไปยังจักรวาล ฟังแล้วดูแบบยิ่งใหญ่นะคะเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าคนเราค่ะ เวลาเรานึกถึงสิ่งไหน อยากได้สิ่งไหน คิดอะไรก็ได้อย่างนั้นอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีความฝันที่ชัดเจน สมมติว่ามีคนบอกว่าอยากได้รถแบบไหนล่ะ รุ่นอะไรสีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฉพาะเจาะจงไปเลย ให้มันแบบชัดๆไปเลยอะไรทำนองอย่างเงี้ย แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่มันเป็นไปได้นะ ไม่ใช่เป้าหมายที่เราแบบเกินตัวหรือว่าเกินความสามารถของเรา ไม่ใช่เป้าหมายที่ตั้งว่าโอเค ปีนี้ฉันจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อะไรเงี้ย คืออันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเป้าหมายนะคะ มันต้องเขาเรียกว่าอยู่บนพื้นฐานความจริง แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ด้วยความสามารถของเราเองนะคะ เมื่อจักรวาลเขาได้รับสารจากเราแล้วปุ๊บเนี่ย ทีนี้เนี่ยเขาก็จะส่งทรัพยากรต่างๆ ส่งปัจจัยต่างๆเพื่อจะมา support ผลลัพธ์ของเราให้มันเกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะก็คือกรอบรูปนั่นเองค่ะ จะเป็นกรอบรูปหรือว่าจะเป็นแผ่นกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดหรือจะเป็นแผ่นกระดาษอะไรก็ได้ หรือบางคนอาจจะใช้ผนังห้องเลยก็ได้นะคะ หรือแม้แต่พวกดิจิตอลต่างๆในจอคอมพิวเตอร์หรือว่าในพวก iPad อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้จูนก็เลือกใช้กรอบรูปที่เป็นแบบนี้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่คือสำคัญมากๆก็คือรูปภาพของเรานั่นเอง รูปภาพที่เรา คิดว่าอันนั้นแหละมันคือตัวที่จะแสดงถึงความฝันหรือว่าเป้าหมายของเรา สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ คือเป้าหมายของเราเนาะ ก็จากที่มันเป็นภาพฝันนะคะ ภาพความคิดค่ะ แล้วก็ดึงมันออกมาให้มันเป็นรูปนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยจูนก็เลือกใช้โปรแกรมนะคะ ในมือถือนี่แหละจริงๆแล้วอ่ะ เราก็จัดรูปออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าคือกรอบรูปอยู่นะมันเป็นกรอบค่อนข้างเล็กเนาะ ถ้าใครมีกรอบใหญ่ๆอ่ะ ก็สามารถที่จะตัดรูปจากแมกกาซีนต่างๆ หรือแบบวาดรูปเอง หรือเอามาจากไหนก็ได้ค่ะ รูปถ่าย รูปวาด ก็สามารถจะแบบแปะได้เลยนะ แต่ด้วยของจูนมันมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ จูนก็เลยคิดว่า โอเค เราอยากจะลงภาพเยอะมากอะ จูนก็เลยใช้การ ทำเป็นรูปดิจิตอล ก็คือเอารูปเอามารวมกันเยอะๆ แบบนี้ง่ายกว่านะคะ แล้วเราก็จะได้ภาพที่เราอยากได้ทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ จูนก็ทำมา2อย่างค่ะ ก็คือเราเลือกรูปภาพเอง เราก็จัด pattern เองแบบนี้นะคะ แล้วก็สั่งปริ้นมาค่ะ ก็เหมือนเดิมจูนก็สั่งปริ้นกับทาง Shutterfly นะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ ตอนนี้พอเราได้รูปภาพปุ๊บเนี่ย เราก็จัดแจงเอารูปภาพมาใส่ตามบอร์ดที่เราต้องการเลย หลักของการทำ Vision Board นะคะ คือต้องเป็นความต้องการของเราจริงๆนะ ต้องเป็นอะไรที่แบบจริงจังนะ คือไม่ใช่แบบอันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ คืออยากได้ไปหมดอะ เอาที่แบบว่าแบบเน้นๆอะเอาที่แบบว่าอยากเห็นผลลัพธ์จริงๆ ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ เหมือนเป็นการตั้งเป้าหมายในชีวิตเรานั่นแหละ โอเค ปีเนี้ยปีใหม่ถูกไหม เพิ่งจะต้นปี เพิ่งจะมกราแบบใครที่ยังไม่มีเป้าหมายก็เริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vision Board นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ จุนก็หวังว่าหลายๆคนนะก็จะรีบตั้งเป้าหมายของตัวเองในปีนี้เลยนะคะ แล้วก็รีบทำ Vision Board นะคะ เพื่อที่เราจะได้สำเร็จถึงเป้าหมายไปพร้อมๆกันในสิ้นปีนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมาดูว่าจูนจะเอาอะไรมาฝากกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ